ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับส่งงาน2กระบอกนะครับ เป็นนี่นะครับ หน้าไม้ยิงลูกเหล็กในลำกล้องนะครับตัวนี้นะครับ หน้าไม้ยิงลูกเหล็ก ขนาด10 มิลนะครับตัวนี้ยิงลูกหนังสติ๊ก10 มิลนะครับเนาะ <coughs> ลูกเหล็ก10 มิลครับ ท่อเหล็กขนาด10 มิลนะครับ ครับ กระบอกแรกนะครับส่งงานให้ลูกค้านะครับคุณ กิติพันธ์นะครับ กิติพันธ์ จังหวัดหนองคายนะครับกระบอกแรกนะครับเนาะลูกค้าสั่งพิเศษคือว่าติดตั้ง red dot ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ผมก็ปรับให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ติดตั้งปรับให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าเอาไปก็ไปขันน็อตออกแล้วก็ประกอบใส่ใหม่นะครับเนาะประกอบใส่ใหม่แล้วก็ อาจจะได้ปรับอีกนิดหน่อยนะครับเนาะครับ ระยะยิงหวังผลนะครับประมาณ 5-10 เมตรนะครับระยะประมาณนี้นะครับเนาะถ้าไกลกว่านั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะอันนี้หรือเปล่านะครับเนาะระยะหวังผลจริงๆนะครับเพราะมันเป็นแรงเหวี่ยงนะครับเนาะ แรงเหวี่ยงจะประมาณ10 เมตรนะครับระยะหวังผลนะครับเนาะ แต่ถ้าจะให้แรงนะครับเสริมยางไปนะครับเสริมยางไปอีกเส้นหนึ่งนะครับเนาะ กระบอกนี้นะครับผมเสริมยางให้ลูกค้าไปอีก1เส้นนะครับเนาะเป็น2เส้นนะครับ ขั้นแรกคือดึงตัวนี้ก่อนนะครับดึงไอตัวที่มีปีก roller ก่อนนะครับแล้วก็ อีกเส้นหนึ่งก็ดึงมาเกี่ยวกับไอ้ข้างนอกนะครับเนาะข้างนอกตัวสไลด์นะครับเนาะ ตรงนี้นะครับเนาะตัวสไลด์นะครับ ครับ ตัวนี้ระยะชักมันจะสั้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าแรงนะครับเนาะเพิ่มยางไปนี่แรงเลยนะครับเนาะ ครับ ครับ นี่นะครับ ก็ยิงกระป๋องกาแฟในทะลุเลยนะครับถ้าใส่น้ำครับทะลุเลยนะครับเนาะ ยิง ระยะประมาณนี้นะครับ10 เมตรนะครับทะลุนะครับยิงกระป๋องกาแฟนะครับ แม่นเลยนะครับเนาะสำหรับ ตัวนี้นะครับ ตัวแรกผมก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเนาะติดตั้ง red dot อะไรเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ระยะชักจะยาวนิดหน่อยนะครับ ระยะชักก็จะอยู่ประมาณ50กว่านะครับกระบอกแรกนะครับ นี่นะครับท้ายก็จะเป็นทรงกำคอนะครับเนาะกำคอโบราณนะครับ นี่นะครับปีกท้ายอลูมิเนียมนะครับตัดลายด้วยนะอะคริลิกนะครับ ลาย checker ก็แกะลายปกตินะครับเนาะ นี่นะครับรูปแบบก็จะเป็นประมาณนี้ ลงสีนิดหน่อยนะครับเพิ่มความเข้มของลาย checker โชว์ขึ้นมานะครับเนาะ โจมมือก็ลาย checker นะครับเนาะตัวนี้ จะมีตัวสไลด์นะครับตัวสไลด์ด้านบนนะครับมี safe ด้วยนะครับเนาะไก safe นี่ครับไก safe สแตนเลสนะครับตัวนี้นะครับ ขึ้นยางเสร็จขึ้น safe นะครับแล้วก็ก่อนใส่ลูกนะครับครับ ครอบไกก็จะเป็นครอบไกสแตนเลสนะครับฝังลงไปนะครับนี่นะครับ ครอบไกสแตนเลส ใต้ปีกผมก็ยึดปกตินะครับเนาะ ตัวนี้เป็นปีก roller 30 เซนครับ roller ลูกปืนนะครับ ด้านในจะเป็นล้อฝังลูกปืนนะครับเนาะ roller ตัวนี้นะครับลื่นเลยนะครับเนาะ ครับ มันจะมีไอตัวสกรูไอน็อตยึด2นะครับแล้วก็มีสลัก1ตัวนะครับ มั่นคงแข็งแรงนะครับสำหรับปีก roller ตัวนี้นะครับหายห่วงนะครับเนาะครับ นี่นะครับ เชือกก็จะเป็นเชือกคอมโมโดนะครับไม่ขาดง่ายนะครับสำหรับเชือกตัวนี้นะครับเนาะที่ผมแถมให้ลูกค้าไปนะครับ ยางก็จะเป็นยาง14มิลรูใน3มิลนะครับครับ แบบแรงๆเลยนะครับเนาะต้องการความแรงก็เพิ่มยางไปอีก1เส้นนะครับเนาะ ก็ตัดให้ตึงเลยนะครับถ้าอยากให้แรงนะครับเนาะครับ ใช้ยางประมาณยาง12มิล13มิลก็ได้นะครับที่เสริมไปนะครับตัดให้ตึงนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำศูนย์ด้านตรงปลายนะครับเนาะ นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการติด red dot ก็ สามารถเล็งศูนย์ได้นะครับเนาะเล็งผ่านศูนย์ได้นะครับ ครับ กระบอกนี้ นี่ครับรวมส่งนะครับ 3,500 นะครับเนาะตัวนี้ ถ้าไม่ติด red dot ก็จะอยู่ประมาณ 2,900 นะครับรวมส่งนะครับไม่รวมค่าเก็บปลายทางนะครับถ้าปลายทางก็จะบวกเพิ่มอีกนะครับ ครับ ปลายทางมีบวกเพิ่มนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มมาตรง red dot นะครับติดตั้งไป สำหรับกระบอกที่2ลูกค้าก็สั่งมาเป็นเดือนกว่าแล้วนะครับเนาะ บอกนี้นะครับส่งงานให้คุณสอนนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะ กระบอกนี้เป็นท้ายไม้สักนะครับ บอกแรกไม่แน่ใจว่าไม้อะไรนะครับแต่เป็นไม้เนื้อแบบเนื้อละเอียดนะครับ เวลาทำสีออกมามันก็จะค่อนข้างที่จะเงาขึ้นเลยนะครับ บอกที่2ไม้สักนะครับเนาะท้ายไม้สักก็จะมีลวดลายประมาณนี้นะครับน้ำหนักก็จะเบานะครับข้อดีของไม้สักครับ ปิดท้ายอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับเนาะยึดสกรู2จุดนะครับเนาะท้ายอลูมิเนียมนะครับ ครับสำหรับท้ายตัวนี้ที่ผมแปะไปผมก็จะยึดไอ้สกรูยาวอีก2ตัวนะครับเนาะยึด ไปนะครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับเนาะแล้วก็ใส่กาวลงไปนะครับเนาะ ท้ายนี่ก็จะ เพิ่มสกรูอีก2จุดนะครับนี่นะครับ2จุดครับเบ้าท้ายนิดหน่อยนะครับ ลาย checker คอนะครับตรงมือจับนะครับกระโจมมือนะครับเหมือนกันนะครับลาย checker ตัวนี้ก็จะติดเข้าไปคือว่าขาจับ red dot นะครับถ้าลูกค้าต้องการที่ว่าจะไปติดตั้ง red dot นะครับ ไก safe สแตนเลสนะครับไก safe สแตนเลสนะครับ ขึ้นยางแล้วก็ขึ้น safe ก่อนใส่ลูกนะครับตัวนี้จะโหลดลูกตรงหน้าไกนะครับโหลดลูก10มิลตรงหน้าไกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับโหลดลูก10มิลตรงหน้าไก นะครับ นี่ก็เป็นปีก 30 เซนเหมือนกันนะครับเนาะเสริมยางนะครับเสริมยางไปนะครับนี่นะครับ แรงๆนะครับถ้าเสริมยางไปนะครับแรงเลยนะครับเนาะ ครับตัวนี้จะทิ้งปลายยาวนะครับเนาะครับ ข้อดีของการทิ้งปลายยาวก็คือว่า ระยะส่งลูกจะดีกว่านะครับเนาะถ้าทิ้งปลายยาวนะครับครับ ถ้าลูกค้าต้องการความแม่นยำ สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับต้อง รับน้ำหนักความยาวของลำกล้องประมาณ 1.20 เมตรนะครับ ผมว่าจะแม่นกว่านะครับนะความยาว 1.20 เมตรนะครับ อันนี้ลำกล้องยาวอยู่ที่1 เมตรนะครับเนาะครับ จะให้ดีต้องมีระยะทิ้งปลายให้ยาวเลยนะครับเนาะครับ จะมีความแม่นนะครับเพราะมันจะเป็นแรงเหวี่ยงนะครับของยางนะครับเนาะความแรงอยู่ที่ยางนะครับแรงไม่แรงก็อยู่ที่ยางนะครับเนาะครับ ตัดให้สั้นตัดให้ตึงนะครับแล้วก็เพิ่มยางไปได้นะครับเนาะ กระบอกนี้เหมือนกันครับถ้าต้องการเพิ่มยางก็เพิ่มไปได้นะครับเนาะครับ สั่งใน Lazada นะครับสำหรับตัวยางนะครับเนาะครับเพิ่มยางเข้าไปนะครับต้องการความแรงนะครับเนาะครับ นี่นะครับ นี้ก็สามารถไปติดตั้ง red dot ได้นะครับสำหรับคุณสอนนะครับเนาะ นครราชสีมานะครับจะส่งให้ลูกค้าวันนี้ทั้งสองท่านนะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวนี้ไม่มี red dot ก็อยู่ที่ 2,900 นะครับกระบอกนี้ลำ10 มิลนะครับถ้าเป็นลำ8 มิลก็อย่าลดราคาลงมานะครับเหลือประมาณ 2,700 นะครับรวมส่งนะครับ ถ้าเป็นลำ8 มิลนะครับ ลำ10 มิลมันก็จะแพงตรงอันนี้นะครับลำเหล็กนะครับเนาะ เพิ่มความแพงขึ้นมานะครับลำเหล็ก10 มิล เวลายิงน้ำหนักปะทะก็จะแรงกว่า8 มิลนะครับเนาะความแรงน้ำหนักปะทะนะครับเนาะครับ เวลายิงนกยิงหนูนะครับ10 มิลก็จะแรงกว่านะครับครับ แต่เรื่องการทะลุทะลวงนี่8 มิลจะทะลุทะลวงดีกว่านะครับเนาะ แต่ถ้า10 มิลแรงปะทะจะดีกว่านะครับเนาะครับยิงระยะใกล้แรงปะทะดีนะ10 มิลนะครับน้ำหนักจะเยอะกว่านะครับเนาะลูกเหล็กนะครับ ครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งได้นะครับงานสั่งทำก็ประมาณ 15-20 วันนะครับงานสเปคนี้นะครับผมมีทั้งหน้าไม้ยิงปลายิงหนูนะครับยิงลูกเหล็กในลำกล้องแล้วก็นี่นะครับ เป็นทรงยกยิงอะไรนะครับยิงหนูยิงปลานะครับเนาะครับมีหมดนะครับ สามารถทำให้ลูกค้าได้นะครับตามสั่งนะครับ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเป็นทรงกำคอนะครับ ครับไม่ว่าจะยิงปลายิงหนูแล้วก็ยิงลูกเหล็กนะครับถ้าทรงกำคอนะครับก็จะแกะลาย checker ให้ลูกค้า ทุกกระบอกนะครับเนาะ ยกยิงก็แกะลาย checker เหมือนกันครับเนาะ สนใจก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0812815459 นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อโดยตรงได้หรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์ได้นะครับ 0812815459 นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ หรือว่า add ไลน์มาได้นะครับ ถ้าผม ไม่ได้รับโทรศัพท์หรือว่ายังไม่ว่างนะครับ ก็ ทักไลน์มาได้นะครับ ตอนกลางคืนตอนไลน์ได้หมดนะครับ ทักไลน์มานะครับ สอบถามได้นะครับเนาะ ครับ ลูกค้าบางท่านถามยิงกระป๋องสเปรย์เข้าไหมครับ เพิ่มยางครับ เข้าแน่นอนนะครับเนาะ แต่ต้องเป็นกระป๋องที่ว่ามันมีน้ำนะครับเนาะเป็นน้ำเป็นอะไรนะครับ ถึงจะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าเป็น8 มิลใส่ยาง2เส้นนะครับ ครับ ทะลุแน่นอนนะครับเนาะครับ ครับ เพิ่มความแรงของยางนะครับเนาะครับ จะให้ดีนะทิ้งปลายยาวนะครับ ตัวนี้นะครับ ทิ้งปลายยาวนะครับ นี่นะครับ ทิ้งปลายยาวรู้สึกว่าความแม่นจะดีกว่านะครับ ครับ ตัวนี้มันจะระยะทิ้งปลาย เผื่อไอตัวสไลด์มันสไลด์ไปหาลูกมันก็จะเหลือระยะลูกที่ลูกวิ่งทิ้งปลายไม่เยอะนะครับเนาะ ความเสถียรอาจจะน้อยกว่าทิ้งปลายยาวนะครับ ครับ ถ้าทิ้งปลายยาวตัวนี้นะครับ ความเสถียรจะดีกว่านะครับเนาะ ครับ ถ้าลูกค้าท่านไหน สนใจรางยาวกว่านี้ได้นะครับ 1.20 เมตรนะครับ มีนะครับลำ8 มิลนะครับ ยาว1.20 เมตรนะครับ น่าจะมีความแม่นเยอะกว่านะครับเนาะตัวนี้เป็นลำ10 มิลนะครับ น้ำหนักก็จะเยอะนะครับเนาะลำ10 มิลน้ำหนักเยอะนะครับ ครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องหน้าไม้เชียงรายนะครับ มีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อ 0812815459 นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อมาได้นะครับเนาะครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ